สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
คือคือทางทางเข้าเนี่ยถ้าสังเกตจะมีประตูสามประตู แล้วเมื่อกี้ก็คือแอบไปฟังไกด์คนจีนเขาพูด
ฟังภาษาจีนออกด้วยเหรอ
ฟังออก เพราะเรามีเอ่อขนมปังแปลภาษาอยู่โดเรมอนหน่วยวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนอยู่ เราก็เห็นมีเป็นสามประตูคือไอ้ตรงกลางเนี่ย เขาจะเอารั้วมากั้นไว้ครับ เพราะว่าเป็นเป็นทางเข้าของกษัตริย์ครับก็เลยไม่ให้มีคนเดินเข้ามา ส่วนทางขวาเป็นทางเข้า ทางซ้ายเป็นทางออก ครับ แล้วนะครับในบริเวณของที่เป็นส่วนของตำหนักนะครับผมทั้งหมด ก็นี่ก็เป็นตำหนักที่เขาสร้างใหม่
ครับ
คือไม่ได้ renovate นะครับคือสร้างใหม่ขึ้นมาเลย
สร้างใหม่เพราะว่าโดนทำลายหมดใช่ไหม
ใช่ครับก็มีทั้งหมด สามสิบสามตำหนักเดี๋ยวเราไปเดินชมกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
วิธีการของเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วภาพวาดที่เกี่ยวข้องกับมังกร เอ่อตามความเชื่อแล้วคือเกาหลีเนี่ยก็รับอิทธิพลมาจากจีนใช่ไหมฮะญี่ปุ่นเองก็ด้วยเหมือนกันเขาบอกว่าเอ่อมังกรของเกาหลีเนี่ยแตกต่างจากมังกรของจีนตรงที่ว่าเขาจะมีเอ่อ
กรงเล็บ
ใช่ เอ่อกรงเล็บเนี่ยถ้าเป็นของจีนเนี่ยจะมีสามแต่ถ้าเป็นเกาหลีจะมีสี่
แล้วมังกรที่สุพรรณบุรีนี่มีเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้แต่รู้ว่าใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นส่วนในของตำหนักนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูอีกชั้นหนึ่งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่คนคงจะเยอะมากนะ
ด้านหลังเพชรนะครับก็คือไฮไลท์เลยครับก็คือพระราชวังกลางน้ำนะครับที่เรียกได้ว่าคือไม่ถูกทำลายครับผมมีอายุถึง สามร้อย ปีมาแล้วใช่ไหมก็คือแบบว่าอาจจะมีการโดนเผาเอ่อโดนไฟไหม้นิดหน่อยครับแต่เขาก็ดับไฟทันครับข้างหลังนี้ก็เลยเป็นของคุยหมิงทั้งหมดครับ
รอยรอยดำๆอ่ะที่เห็นนะนะคือรอยไฟ
ใช่ ครับตอนนี้เราก็เดินดูที่นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะไปอีกหนึ่งที่นะครับเป็นสถานที่โบราณโบราณเหมือนกันเขาชื่ออะไรครับพี่เต๋อ
ครับ หมู่บ้านบุกชอนนะครับถ้าหมู่บ้านนี้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ที่เหล่าขุนนางเองในสมัยโบราณเนี่ยนะฮะเขาอยู่กัน
อ่า ครับ อืม
ก็จะได้เห็นว่าบ้านของขุนนางเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่เราได้เห็นพระราชวังอันโอ่อ่าเคียงบกกรุงไปเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
เดี๋ยวไปดูกันต่อดีกว่า
ซึ่งเรานะฮะก็ยังจะคงคอนเซ็ปต์เดิมป่ะครับ
ใช่ครับนี่คุณถอดทำไมฮะ
ร้อน
อ๋อร้อนเหรอ โอ้โหนะ น่าคืออยากให้ซูมหน้าถึงหน้าถือจริงจังมาก
ร้อนพี่มันร้อนอ่ะพี่
ร้อน เอาละฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านบุกชอนนะอันนี้เป็นชื่อแบบไทยๆเรียกง่ายๆสั้นๆ
ครับ
ครับ
แต่ว่าชื่อเกาหลีเต็มๆคือ บุกชอนฮานอุกมาอึลก็
เนาะ
อืม
คือหมู่บ้านบุกชอนนั่นเอง
โอ้
คือเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าเหมือนตามชื่อหมู่บ้านคือแปลว่าหมู่บ้านทางเหนือนะครับผมซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับพระราชวังเมื่อกี้เลยก็คือด้านหลังของพระราชวังนั่นเองเพราะว่าจะเป็นบ้านของพวกขุนนางอะไรอย่างเงี้ยครับเขาต้อง
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ครับ
ทำงานเขาก็ต้องเดินทางที่แบบสะดวกสบายแล้วก็ทรงบ้านก็ยังแบบว่ามีความเป็นอนุรักษ์เอาไว้นะครับมีความมีความโบราณอยู่
อ่า ครับ ครับ อืมอ่า
อ่าเมื่อกี้พระราชวังเนี่ยนะครับคือไม่มีคนอยู่แต่ที่เนี่ยมีคนอยู่จริงๆครับมีชาว
อ่า ครับ ใช่
อ่า
บ้านแถวนี้อยู่ครับผมก็เวลาเดินชมก็ระมัดระวังหน่อยหนึ่งครับ
ครับ เงียบๆนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมีของน่ารักน่ารักขายไปตลอดทางแล้ว
เงียบๆนิดนึงครับ
ครับ
ก็จะมีของตั้งแต่ร่วมสมัยด้วยรวมไปถึงของที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าของแบบอนุรักษ์
อนุรักษ์
traditional
ครับ
เขาบอกว่าไม่ให้แบบเสียงดังอ่ะ
อืม
มันจะเป็นไปได้ยังไงวะ
อ่า
ดูดิ คนเดินกันสองฝั่งแล้วก็ต้องหัวเราะ
ลงเลงจงเจงนะฮะแต่
คือเวลาคือเวลาเนี้ยคนที่เขาอาศัยอยู่ที่บ้านจริงๆอ่ะต้องออกไปเช่าคอนโดอยู่แบบชานเมืองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เพื่อแบบปลีกวิเวกในวันหยุดอ่ะ
เออไม่น่าจะขนาดนั้นนะฮะ
แล้วเดี๋ยวก็รู้ถ้าเขาออกมาด่าก็เดี๋ยวก็รู้
แต่ผมว่ามันก็เป็นแบบคล้ายๆเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็
อ่า ครับ
สามารถเปิดร้านขายของได้ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งครับ
เออก็จริง ถูกต้องเลยฮะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหมู่บ้านบุกชอนครับ
โอเคครับ
ไปเดิน
ช่อง
ไปฮะ
เบาๆนะ เบาไปเบาไป
ครับคือที่หมู่บ้านนี้นะครับก็คือเป็นหมู่บ้านเก่าและจริงๆแล้วเนี่ย
อะไรอันนี้เป็น art gal อ๋อใช่จริงด้วยเป็น art gallery จริงด้วย
ที่เห็นเก่าๆแบบนี้ครับผมรัฐบาลเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยดูแลรักษาคล้ายๆรักษากับสถาปัตยกรรมเก่าๆเอาไว้ให้คน
เท่ว่ะ
ใช
นักท่องเที่ยวชาว่ต่างชาติหรือว่าจะเป็นคนเกาหลีเองให้รำลึกถึงหมู่บ้านแห่งนี้ผมว่าอันนี้ก็เป็นส่วนดีจริงๆ
ตรงนี้มีอะไรขายด้วยอ่ะอยากกิน
เยอะนะฮะ อะไรอะตังเมเหรอ
เป็นไงอ่ะ
เหมือนถั่วตัดอ่ะเหมือนขนมตุ๊บตับอ่ะ
ซามิดา ซามิดา
เคี้ยวหยุบหยุบไม่เอาอะไร
อืม
เอาดิอืม อันนี้เป็นตังเมฮะ
อืม
ของเกาหลี
มันขนมเกาหลีแตงเมเกาหลีไม่เอาไม่ทาน
คลุกถั่วด้วยอ่ะ
อืมยังเหนียวอ่ะ
มันมันเหนียวเหนียวเหมือนหมากฝรั่ง
อืม
Thank you.
ข้างบนนี้สวยมากพี่เต๋อเพราะว่าได้ยินมาว่าซีรีส์หลาย ๆ เรื่องของเกาหลีนะครับเขาก็ถ่ายทำกันบนนี้แหละ
อ๋อที่นี่เนาะเพราะมันยังมีบรรยากาศของเกาหลีในวันวาน
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็ของไทยเราก็มีนะโกยมุนโฮใช่ไหมก็ถ่ายที่
คนมือโทรก็มาถ่าย
ใช่ใช่
นี่นะใช่แล้วเจอ
ที่นี่เหรออ๋อ
ใช่
อืม
ตอนตอนที่เป็นตอนแบบตอนใกล้ตอนจบอ่ะที่เป็นนางนางเอกกับ
ตอนไหนนะ
พี่จุ๋ยพี่จุ๋ย
กับพี่จุ๋ย
อืม
มาเจอกัน
อ่า
ใช่
อ่า
ต้องตัดสินใจระหว่างจะอยู่
ไหมฮะ หรือจะไป
อ๋อ
สานสัมพันธ์ใหม่กับสานสัมพันธ์เก่าจะอะไร
อ๋อ บอกว่าตรงนี้มีบุกชอน Observatory พูดถึงบุกชอนเนี่ยนะฮะหรือว่าหมู่บ้านนี้จริงๆถนนที่เริ่มต้นจริงๆแล้วก็สวยจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้แหละ ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าถ้ากล้องแพนขึ้นไปเห็นตรงด้านนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นถนนที่เป็นบ้านตั้งแต่ยุคกลางจริงๆ
ครับ
แล้วเป็นไฮไลท์จริงๆคือลักษณะของตัวบ้านเนี่ยมันจะไม่มีความร่วมสมัยเหมือนกับที่ทางเดินที่เราขึ้นมาเนี่ยมันยังมีสลับกันบ้างใช่ไหมฮะแต่ว่าตรงนี้นี่คือเป็นของดั้งเดิมแท้ๆล้วนๆเลย
ใช่ใช่ ครับผม
เก่าจริงอะมองไปตามหลังคาเนี่ยคือเป็นหญ้าเป็นต้นไม้แล้วอะคือเป็นต้นไม้ยืนต้นแล้วอะคือโบราณขนาดนั้น
อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นหัวใจสำคัญเลยของการมาที่หมู่บ้านบกชอนก็คือการที่เราจะต้อง เงียบเงียบหน่อยเพราะว่ามีป้าย ป้ายป้ายป้ายบอกให้เงียบ
และนี่ก็คือสีนะคะที่ได้จากการกระเทาะของ
ร้อนมากตอนนี้ร้อนมาก
เปลือกนะคะ
อันนี้เดี๋ยวเรามาฟังไกด์กันนะครับว่าที่ตอนนี้เขาพาทัวร์อยู่เนี่ย
ต่างๆนะคะพูดไม่ถูกนะคะเพราะว่า มันเกมนะคะ
มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
สมองก็เลยกลับ
อ่ะปลานั้นมีสามตัวเพราะแม่
ปลาแม่ครัวมีสามคน
มีสามคนอ่ะแล้วไงต่อ
ทุกคนต้องฝึกฝนเพราะว่าคนนั้น
เราเป็นสู้กันวันวะ
มีครัว
อันนี้เป็น verse สองแล้ว
ชื่ออะไรวะ
เปิดสอง
เพราะมันไม่ค่อยเหมือนกับ verse verse แรกเลย
ก็เหมือนกับมีหลายหลายท่อนนะคะแล้วก็ขับร้องโดยแอมแหม่มแล้วก็ปุ๊นะคะในสมัยนั้นคือ
อ่า คนไหนคนไหนแอม
อันนี้ค่ะแอมนะคะปลาแอมนะคะปลาแหม่มนะคะแล้วก็ปลาปุ๊นะคะเพราะว่าปลาปุ๊นั้นระเบิดขวดแต่ว่าขวดเนี่ยก็เหมือนกับว่าเยอะมากจนแบบว่า
นี่ตกลงปลาปูหรือว่าปูเป็นคนปลา
ปุ๊กับปลาก็เป็นเพื่อนกันนะคะแล้วปลาก็
อ่าแต่นี่ปลาปูนี่คือคนเดียวกันไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่คุณกำลังคิดว่าปุ๊กับปลาเนี่ยอยู่ในขวดได้ไหม
อ่า
ก็ถามได้เลยว่าอยู่ในขวดแต่ว่าขวดนี้คือรักดีหามขวดรักชั่วหามอะไรหามเจ๋านะคะ
อ๋อ
ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
ไม่สิ่งที่มันพูดเนี่ย
เออใช่
ไม่มีประโยชน์
มีประโยชน์ไหม
ครับไป
นะคะ เดินเล่นดีกว่า เดิน
ตอนนี้เรา ใกล้ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของตรงนี้แล้วนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าจะเป็นจุดที่วิวสวยที่สุดเลย
ครับ
ใช่
ครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นครับ เรากำลัง ค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นไป
ใช่แล้วฮะ
เราจะไม่ยอมมองย้อนกลับไปนะคะ เพราะว่าเราจะไปดูจุดที่สวยที่สุดทีเดียว
นี่นะฮะโอ้โหตรงนี้สวยมากเบย สวย
ว้าว
อ่า
มากมากมากเล ย นั่นบ้านคุณคิม
อ่า
เป็นแม่คุณลี
แล้วนู่นก็บ้านคุณคิมต่ออีกที่หนึ่ง
ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็มีความแบบว่าเป็นเกาหลียุคโบราณอย่างชัดเจนนะครับด้วยทรงบ้านด้วยอะไรต่างๆฮะดีครับแล้วก็สวยงาม
จากจีนเนาะ
ใช่มีความ
นะครับยังไงก็ฝากย้ำสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านถ้ามีโอกาสจะมาที่บุกชอนก็เดินกันแบบเงียบๆ
ใช่
ต้องเคารพเพราะว่านี่เป็นเขตที่อยู่อาศัยเขา
ใช่
ที่สำคัญก็ไม่ทิ้งขยะไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราไม่เล่นการพนันแล้วก็ไม่ผิดลูกผิดเมียคนอื่น
ถือศีลห้าครับอันนี้ ก็เดี๋ยวเรานะฮะต่อไปเรา แต่งตัวแบบโบราณโบราณมาเดินเมืองโบราณผมว่าเราไปกินอาหารโบราณกันดีกว่าครับ
อาหารโบราณของคุณนี่คืออะไร
คืออะไรครับไอซ์
คือไก่ตุ๋นโสมครับ
หายไปเลย
ขอบคุณที่เดินตามกล้องครับ
ขอบคุณค่ะ
ชีวิตของเรามันต้องอย่าง
งั้นเราเดินตามเขาไปเลยแล้วกันนะ เอาไปทางไหนวะเนี่ย
แยกย้ายกันไปไม่มีใครฟังผู้กำกับ
เราไปกินไก่ตุ๋นโสมทางนี้ฮะ
เนี่ยพี่เต๋อแล้วความดีงามอีกอย่างหนึ่งเดินมาเหนื่อยๆใช่ไหมน้ำอกน้ำใจเขาก็มีเนี่ย มีน้ำให้กิน ก็ควักเอา ชื่น
ไปฮะไก่ตุ๋นโสมรออยู่ครับ
เล่นกันแบบเงียบมาก
เหมือนผู้ชายไงนี่ผู้หญิง
ตึ๊ดตึ๊ด
สมเพศ โอเคครับผมไม่เล่นก็ได้
สมเพศ สมเพศนี่คือร้านที่เราได้กินนะคะต่อแถวยาวจากตรงนี้นะคะไปนู่นเลยค่ะมาดูดีกว่าว่ามันจะถึงขนาดไหน นี่แค่ช็อตในร้านนะยังแบบยาวมากเลยอะประมาณห้า ห้าเมตรแล้วอะมาข้างนอกอีกเร็ว
สนับสนุนโดยไอศครีมวอล
อืมอันนี้ก็ชื่นใจครับ
โอ้โหมึงโอ้โหโอ้โหเสียงมันอะไรขนาดนี้เนี่ย